สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาด เทศบาลตำบลดอนตาลครับ เป็นตลาดตอนเย็นครับ เดี๋ยวผมจะพา เดินดูตลาด ตอนเย็นครับ ตอนนี้ก็ อากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ
ยังจ้า มันมาคือตอนนี้เพิ่นเอาเลยจ้ะ คุณทางตั้งหน้าผ้าไม่นั่ง
ไปเดินดูกันครับ
ย่างเอาโลด
สวัสดีสาวเมย์ ได้อะไร โอ้ ได้ดอกไม้
ไลฟ์สดอย่างเดียว
ครับ เป็นผัก เป็นหยังอันนี้ครับ หนัง
หนังวัวจ้า
โอ้ย ไปเฮ็ดหยังกินอันนี้
แล้วขี้เหล็ก เฮ็ดแจ่วขม
โอ้ คงบ่แถมแจ่วนำ
แถมแจ่วบ่
<laughs>
มีหนัง มีไก่บ้าน
โอ้
ว่าในเพื่อนเขาเคยมาฉีดยากับพี่ผัดไป ไปตัดหญ้า
ก็จะมี อันนี้ร้าน โอ้ ผู้สาวงามครับ <laughs> ผู้สาวขายผัก
อันนี้ขายยังไง ขีดละ 5 บาทค่ะ
ผักสดๆ ครับ
จอย แล้วก็เนื้อปู แล้วก็ โอ้ย ขายเพียง
อันนี้พร้อมแกงบ่อันนี้นะ
เออ แกง โอ้ ใส่น้ำยานางเรียบร้อย
ใส่น้ำยานางเรียบร้อยเลย อันนี้เป็นของขายผู้เฒ่าบ้านเฮาครับ
เออ
ลงยูทูบครับ ช่องอันผู้จัดการเก่งอินดี้ ไม่หยังอันนี้ ผัก
คนบ่ได้ถ่าย
ถ่ายอยู่ครับ โอ้ย เพิ่นอยากให้ถ่ายคน
ถ่ายเอาคนนะ
ตัวนี้ก็เป็นวันพระนำครับ มีดอกไม้
อันมือลงทาเด้อจะมาถือโทรศัพท์แย่งอยู่ในนี่ มือเนี่ยลงไปทาหุ่น
<laughs> ลงไปเฮ็ดหยังอยู่ท่านะ
ว่าเขามีตลาดนัดอยู่ทา
โอ้ตลาดนัดอยู่ท่า
เออ
แม่นอยู่สิไปอยู่บ่จักยาย
ลงไปเด้อ
ครับครับ ขายหยังอันนี้ปลาหยังอันนี้
ปลาย้อนหอย
โอ้ปลาน้ำโขง
ปลาน้ำโขง
โอ้หาเองบ่ยาย
เออข้อมคำสิทธิ์มัน
ครับ
ไปไหนมอง
โอ้ เขาเฮ็ดหยังกินอันนี้นั่น
หอยไปปนไปแกงไป อันไหนได้
โอ้
ไปเฮ็ดแก้วขางแก้ว อันไหนได้เบิด
นี่ก็หน่อไม้หน่อไม้ไร่เนาะยาย
น้ำไม่ไรบักคาม้ต้มเส้นปลา
โอ
ต้มหน่อไม้ได้
อันนี้ กุ้ง น้ำโขงครับ
กุ้งน้ำโขง
อันนี้ตำนานขายกุ้ง <laughs> จักปีแล้วลุงขายกุ้งมาเนี่ย
77 ปีกว่า
70 กว่าปีแล้วครับขายกุ้งมานี่
70 กว่าปีแล้ว
<laughs> ขายกุ้ง
ใหญ่นั่นน้ำโขง
ครับ นี่อันนี้ลุงเกียร์ครับตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ในอำเภอดอนตาล <laughs> รุ่นนี้มันตายฟ้าหมดแล้วบ่
เออโบตายฟ้าเบิดล่ะ
ยินมาฮะ ยำแรงเด้อตลาดยำแรง
ครับ
เดี๋ยวลงไป โอ้ยจะไรสด
อันนี้ ปอเปี๊ยะสดหรือเมี่ยงสด
โอ้อีนั่นอีนั่นอีนั่นสร้างเต็นท์นั่นน่ะ ไป
เอาไปใส่บาตรหน่วยนึง บ้านอยู่ไสจ้ะ หรือมันอยู่บ้านมะม่วงหรืออยู่บ้าน เว้าอีสานแหม ว่ามันอยู่บ้านนาม่วง
โอ้ยเฮ็ดเลี้ยวบ่ไปซะของสาว
<laughs> อันนี้ก็โอ้ร้านนี้ใหญ่เนาะ <laughs> ร้านเจ๊จอยร้านเจ๊จอยครับ โอ้ขายหยังแหน่อันนี้คือเป็นแต่แนวเป็นตาแซ่บนะครับ
ขายอาหารถุงนะคะ มีทุกอย่างค่ะ
อืม
ขาหมูพะโล้ ผัดเผ็ดปลาดุกจ้าคะน้าหมูกรอบแซ่บๆด้วยจ้าเด้อ
โอ้ โอ้คนขายก็ว่าม่วนๆครับ
จ้า
ม่วนเป็นบางเวลา
<laughs> แล้วแต่โอกาสจ้า
<laughs> เป็นร้านน้ำปั่นครับ อันนี้เป็นร้านของผู้จัดการเก่งเองครับ นี่ครับแต่ว่าเบิดแล้วครับก็เลยย่างเลาะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งครับ อันนี้ร้านไผเนาะอันนี้เนาะ
ร้านเจ๊อีท น้ำพริกจ้า
เจ๊อิดครับพี่อิด
ค่ะ
ขายหยังเนี่ยครับอันนี้
ขายไงลูกกับข้าวค่ะ
ถุงจักบาทอันนี้นะ
30ทุกอย่างค่ะ
30บ่นี่นะ
จ้า
โอ้มันบ่ธรรมดาได้อันนี้นะ
ไม่แบกเมื่อได้ลูกเอ้ย
เบรกมือหมดแล้วอันนี้นะ <laughs> โอ้ยอะไรเป็นกำไรบัดนี้นะคือขาย
บทบ้านจ้าลูก ว้ายกระซ้างมันจ้าก็มา
นั่นแหละ อันนี้ก็ร้านของหวานแม่นงรักครับ ร้านของหวาน
โลเท่าไหร่ โลหนึ่ง120เอาสอง
อันนี้ก็เป็นซุปบักมี่หมกปลาหมกปลาโขงบ่ยาย
แม่น แกงบักมี่
แกงบักมี่ครับ หวาน นี่ต้มจืด แม่ค้าดอนตาลมีแต่พวงงามเด้อครับ <laughs> อันนี้ยังละลาบเป็ด
เอ้ยเทั้งยากกูอยากเมื่อซ้ำ
ครับ
กูเจ็บนั่งรถเหมือนกันน่ะ
อันนี้ก็ส้มตำต้นตำรับอำเภอดอนตาลตำมาจากปีแล้วแม่
33 ปีแหละลูก
โอ้ บ่เผ็ดบ่แซ่บ <laughs> ส้มตำแม่สวยครับ โอ้บักหุ่งนี่ฟักเอาเนาะ
พักเองค่ะ
ฟักเอาครับบ่ได้ขูดเด้
อ่า
อันนี้มันยังในถุงนี่
ปลาทูอันนี้ปลาทูต้มเค็ม
โอ้
ของอาจารย์รัฐ
ครับ อันนี้ครัวอันดามัน อาหารไต่เนาะครับเนาะ ครับ อันนี้เป็นขนมไทย ข้าวต้มมัด ขนมเทียนครับ โอ้เกือบผ่านร้านนี้ครับ คนขายก็จักไปไสแหละ
ดีละจ้าอะไรคะ
บ่สิมารีวิวให้เพิ่นจักไปไสแหละ
อ๋อคนขายเมื่อบาน
<laughs> อันนี้ แหนมคุกครับ หอยคือยางเลาะแท้เพิ่นนี่
น่ารักและบัตร
ขนมตาลครับร้านหยังก่อชื่อร้านหยังก่ออันนี้ <laughs>
ไม่ตั้งชื่อร้านเลยอ่ะ
ร้านบ่มีชื่อครับว่าสิเฮ็ดป้ายร้านเฮ็ดบ่ทันจักเทื่อค่าแต่ขายดี
ป้ายยังไม่มีเลย
ไก่ทอดครับ
เออเดี๋ยวแพ้ลูกนี่แหละ
มีซูชิ
นี่อย่างนี้
<laughs> ทำ YouTube
ตลาดสดดอนตาลค่ะ
ครับตลาด
ตอนเย็นมีบราวนี่10 บาทบราวนี่โกโก้บราวนี่กาแฟก็มีค่ะ10
บราวนี่โกโก้ครับ
บาทนะคะอันนี้10 บาทนี่15 บาท
อ๋อ
เนี่ยแบบเนี้ยบราวนี่โกโก้เด็กชอบ ส่วนผู้ใหญ่ก็กินบราวนี่แบบที่ใส่กาแฟ
อ๋อตัวนี้ใส่กาแฟ
แซ่บไผก็ว่าแซ่บมาโลดค่ะตลาดสดดอนตาล
ครับ <laughs> ตลาดดอนตาลครับตอนเย็นตอนเช้าลงขายไหมครับหรือว่าลงแต่ตอนเย็น
ตอนเช้าไม่ค่อยได้มาค่ะมาตอนเย็น
ครับ เป็นตาแซ่บซะเนาะ <laughs> โอ้ร้านนี้รวยกว่าหมู่ครับ <laughs> เสี่ยพลขายอะไรนี่ ผลไม้ปั่น ขายดีแฮงเนาะจนสิเบิดแล้วเนาะมาอะไรก็บ่เกิดมาทายบ่ทัน บุฟเฟ่ต์ น้ำผลไม้ ปั่น เลือกหยิบตามใจใส่อะไรก็ได้ อันนี้เสี่ยพลครับ โรงเรียนขายอยู่โรงเรียนเลิกโรงเรียนมาก็มาขายอยู่ตลาดต่อจักเอาเงินไว้ไสครับ
ขายเอาลูกชิ้นไปเด้อ
ครับ
ยังไปเล่นก็ลงตลาดคือกัน
<laughs> มันจับกล้วยฉาบ
เห็นแต่มันดมเฮาดมเบิ่งรถอะไร คุณ โกรธ
ขายหยังยาย อาหารสำเร็จ ร้านยายยุ่นครับ <laughs> แซ่บทุกเมนู
อ้ายขายเบิดแล้วบ่
เบิดแล้วครับ
เอา แล้วให้เพิ่นจะเอาเองเอาเองเขาจะเอาเบิด อะไรเนาะ
อันนี้ก็เป็นร้าน
บ่จะเอา
อาหารสำเร็จแม่มูลครับ <laughs> ตรงนี้ปั๊บดอนตาล อันนี้ทาโกยากิ ขายไปหลับไปก็มีนะครับ
ไปรับไป
<laughs> ขายไปรับไป
ถ้าได้ไปก็เดือนตุลา สิ้นเดือน
อันนี้ปลาทู
ยินบ่ให้โปรโมทประมาณที่ซื้อแล้ว
<laughs>
อะไรลูก อะไรยายดา
ไก่บ้านครับแม่ค้าพัดบ่ได้ขายแล้วย่านกล้องครับ
ไม่ค่ะกันแล้วเนาะโฆษณาขายไก่ดีกว่า
แม่ค้าย่านกล้อง <laughs> ย่านกล้องแล้วบ่ได้ขายแล้ว อันนี้กล้วยปิ้งครับ กล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง ถั่วปลูกเองบ่ยาย
นะ
ถั่วปลูกเองบ่
มักนี่ได้ซื้อ
<laughs> โอ้บักพริกคืองามแท้นี่นะ
พริกอันสวนในดอนเนี่ยนะ
โอ้ คักอีหลี
พริกบ้านเฮามันบ่แม่นพริกเฮาซื้อมา
โอ้มีฮอดตอลูกตอ
มีลูกตอนำเด้อจ้าเด้อ ซื้อลูกตอเด้อจ้า
แม่แพ้เราบอกของเงินให้เจ้าเลย
ให้แล้วไปทอนเจ้าแล้ว
จักบาทลูกตอนะ
50 บาทจ้า
ตัวละบาท
50เขาขายดู
10 บาท
ตัวละบาทตัวละบาท
นี่ นี่
เอามุกเอามุก
โอ้ย
มุกนี่ไรก็มุกนั่นเนาะโทษ
แต่แล้ว
บ่แม่นหมกเขาโชว์อยู่นำบ่ได้หลายกว่า
มุกก็คือ
หมกหลายนะเขาแกะให้เบิ่งนะ
บ่ มันมีแม่ดำหลายมันจักแสบมัน
<laughs>
อีหยังเอื้อยนี่ปลาตองบ่แม่น
ปลาตอง
ทางแนวสื่อแม่ตลอด
โอ้ยโหรับคุณมาใส่
คุยบาตัว รถเข็นแบบอะไร คุยบาเนี่ยเขาเป็น
นี่อยู่ซึ่งรถ
หัวได้หยังก่อยนี่ได้หยังก่อ
โอ้เสียเก่ง โอ้ได้
โอ้เป็นตะนำเมื่อนำแต่เนาะ
ใส่อ่อนครับไอ้ดูหมูกำลังสิไปซื้อที่โพมอีก
<laughs> โอ้
เป็นของมันของอยู่ดิ
<laughs> อันนี้ก็ร้านน้ำเต้าหู้ครับ ยามมื้อแลง
วายตามสื่อไก่กับว่าสื่อนะ ฝนตกไปเลยออกมา
ลูกชิ้นนึ่งลูกชิ้นปิ้ง โอ้คือเสร็จแท้เนาะ <laughs> อันนี้ร้านเสียสไปซ์ขายเกลือ
มาหาเอาก็พ่อใหญ่
มีร้านขายยำครับ เอ้าตำเข้าไป เจวอนคนเดิม
เจ๊วอนคนเดิม ห้องใช่ดอกพิเศษกว่า เขาบอกว่าคู่พิเศษกว่าหัวอะไร
อันนี้ไก่ทอดหาดใหญ่ <laughs> ยังสองกล่องเท่านี้เนาะ ไก่ทอดเจ๊นางครับกำไรพอได้แต่ซื้อเบียร์กินครับ <laughs> เป็นปลายทอดไก่เกาหลี <laughs> หมูปิ้งครับ หมูปิ้งหัวใจปิ้ง ตับ
น้ำเยอะๆน้ำตาล
โอ้ไม้จักบาทตับคือไม้ใหญ่แท้
ไม้ละ20 บาทสามไม้50 บาทค่ะ
อันนี้ร้านหมูปิ้ง ครับ บรรยากาศตลาดแลงดอนตาลครับ ก็สิประมาณนี้ครับ แล้วก็มีข้างในตลาดก็มีอีกครับ แต่ว่าก็ตอนนี้ก็ใช้เวลาไปหลายแล้วครับ เนี่ย เจ๊จันดาได้หยัง ได้ส่ำนี้นะ
ได้กล้วยปิ้ง ได้ไข่ปิ้ง ได้โรตี
กินเล่นเท่านั้นบ่ ชีวิตนี่กินแนวอีดีโลนะกว่า
อยู่ที่ซื้อ นี่จะปิ้งตับกินโลด ซื้อก็กินโลด
โอ้ กินกับหม่องแล้วเนาะ แซ่บ
กับหม่องแซ่บ นี่เจ้า โอ้ เจ้านี่
เจ๊อ้อครับ อันนี้นั่นยังเกาะเจ้าแม่ตลาดดอนตาล ค่ำมากก็หาเก็บดอก <laughs> ครับผม ก็ตลาดดอนตาลก็มีประมาณนี้แหละครับ ฝากติดตามคลิปต่อๆ ไปครับ ผมมากะกดถูกใจ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ